กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้เราจะ พามาชมเจ้า CBR 650R นะครับผม วันนี้เป็นครั้งแรกที่มาเปิดตัวนะครับ ก็ จะพามาชมเจ้า CBR ของผมเองนะครับผม อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ EP แรกก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมติดตามกันด้วยนะครับผมอาจจะ ทำคลิปยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ขอฝากด้วยนะครับผม อันนี้เป็นน้องใหม่ในวงการ YouTube นะครับผมก็ ฝากทุกท่านด้วยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ของเราจะเป็นเน้นสวยงามนะครับผมก็อนาคตจะเป็นพวก วิ่งทำบุญนะครับ เป็นชื่อกลุ่มมีชื่อว่าสายตลอดนะครับผม ก็มีทั้งเพจแล้วก็ช่อง YouTube ของเรากำลังจะสร้างครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็เป็น กลุ่มบ้านๆนะครับผม กลุ่มของเราอยู่ที่นางรองนะครับ ก็เริ่มกระจายไปทั่วแล้วครับ ตอนนี้ก็ ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับผมก็อาจจะเป็น ไม่ได้กลุ่มใหญ่มากนะครับ แต่ก็เน้นขับสนุกนะครับ ของเราเป็นพันธมิตรทุกท่านนะครับ ผมก็ เข้าได้ทุกคนนะครับ ส่วนสายไหน คนไหนนะครับ อยากให้ช่วยเหลือเรื่องใดนะครับ ถ้าเราช่วยได้เราก็จะไปเต็มที่นะครับ ผมเรื่องบุญเรื่องทริปนะครับ ก็เราไปได้ทุกที่นะครับ ผมอันนี้ก็ฝากดู ติดตามด้วยนะครับ ก็จะมี ทางเพจทาง YouTube นะครับผม อันนี้ก็ของพี่ไข่นะครับ ผมฝากด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นของเสียโอม อันนี้ของผมเองนะครับ ผม ก็ ของเราจะ เริ่มหัดทำนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ น้องใหม่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ช่วงนี้เราเพิ่งหัดทำนะครับ เดี๋ยวว่างๆเราจะถ่ายคลิป สร้างสรรค์นะครับ ยังอยู่กับกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะลงมาให้ดูนะครับ เป็น อาจจะมีเฮฮาไร้สาระบ้างนะครับ <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ส่วนคันนี้นะครับ ผมแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ก็ อย่าถามยี่ห้อนะครับ พอดีผมไม่ค่อยเก่งเรื่อง ยี่ห้อนะครับ ผมไม่ค่อยรู้จักอะไรแต่งนะครับ คันนี้ แต่ว่าถามว่าผมใส่ไหม อะไรก็จะไม่แท้นะครับ จะเป็นแท้บางอันนะครับ เพราะว่าผมเน้นการใช้งานนะครับ แล้วก็ อันไหนที่ผมใส่แล้วผมดูดีดู ชอบอย่างเงี้ยเป็นการส่วนตัวนะครับ ผมก็จะจับใส่นะครับเรามาชมกันนะครับ อันนี้เป็นที่อุดกระจกของศูนย์นะครับ ผมศูนย์ฮอนด้านะครับ อันนี้ผมใส่มานะครับ ประมาณ450 บาทนะครับ อันนี้เป็นชิลนะครับ ผมสั่งทางเพจนะครับเพจอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นแฮนด์แต่งนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแฮนด์ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาประมาณ 2,000 บาทนะครับ อันนี้แฮนด์ตัวนี้ไม่ติดนะครับ ไม่ต้องปาดนะครับ ไม่ติด หน้าปัดนะครับ ไม่ติด นี่ครับ เลี้ยวไม่ติดนะครับผมจะพอดีมากครับ อันนี้ตัวนี้ได้ feel สปอร์ตเต็มร้อยนะครับผม จะหมอบนะครับ ก็จะมี คาร์บอนนะครับกันรอยและกันถังนะครับกันลื่น นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบิกศูนย์เลยนะครับ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่ง นะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวต่อเกียร์นะครับ ตัวต่อเกียร์ผมได้มาจากทางเพจของพี่คนหนึ่งนะครับก็ประมาณ550 บาทนะครับผมตัวนี้ไม่แพงครับอันนี้ก็จะเป็นตัว ยื่นนะครับ ตัวนี้ต่อผักเท้ามานะครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นกาดหม้อน้ำนะครับตรงรุ่นนะครับ ของทางศูนย์เหมือนกันครับผม ครับ ทีเด็ดของเรานะครับจะเป็นท้ายสนามนะครับผมซ้อนได้นะครับตัวนี้แข็งแรงนะครับสามารถรับน้ำหนักได้80 กิโลนะครับผม ก็จะดูทรงครับ ก็ทรงสปอร์ตประมาณหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้ริ้ขี้เหร่นะครับความแรงความเร็วนะครับก็พอประมาณนะครับ อย่างข้างหน้าอันนี้ผมลอกสติ๊กเกอร์ออกนะครับผม อันนี้ก็ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับผมเราอาจจะยังไม่เก่งยังไม่ชินนะครับ ไม่ต้องขออภัยด้วยผิดพลาดประการใดนะครับผม ก็ติชมได้นะครับทางช่องนะครับคอมเมนต์มาได้เลยครับอยากให้เรา ทำยังไงพูดคำไหนบ้างนะครับคือผมพูดยังไม่ค่อยเก่งนะครับผม อาจจะเป็นมือใหม่อยู่นะครับ อันนี้เป็นท่อของปลอมนะครับของไทยเป็นไทยสร้างนะครับอันนี้ผมซื้อมาแค่ไม่กี่พันนะครับ ก็จะเป็นคอ2นิ้วนะครับตัวนี้เสียงเพราะนะครับผม นะครับอันนี้เป็นท้ายสั้นนะครับผมเอาท้ายสั้นอันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ LED นะครับสีฟ้านะครับ ตัวนี้สวยงามครับแล้วแต่คนชอบนะครับผมแต่งรถผมชอบแบบนี้นะครับสไตล์อย่างนี้นะครับ ก็ ไม่ได้ไปแต่งตามใครนะครับ นี่ครับสติกเกอร์ผมก็จะติดรกๆหน่อยนะครับ อันนี้คือความชอบส่วนตัวนะครับผม ครับผมอันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาชมเรือนไมล์กันครับ ตัวนี้เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ สวยงามนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีโหมดขับขี่นะครับ กันล้อสะบัดนะครับตัวนี้มันจะ มีอยู่หนึ่งโหมดนะครับเวลาขับเราจะปรับถึงจะปรับได้นะครับ มันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้ปรับได้ มีโหมดกันยกนะครับแล้วก็ โหมด traction ปิดนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถอะไรมากมายนะครับถามว่าขับได้ไหมผมขับได้ครับ ถามว่าขับเก่งไหมก็พอได้ครับ ก็พอไล่เขาทันนะ นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้ว เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับผม ก็ ดูท่อของไทยนะครับตัวนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ดับเลย ครับผมเสียงก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ ถือว่าตอนเสียงตัวนี้นะครับผมก็ชอบอยู่ประมาณหนึ่งนะครับผมก็ ขอฝากติดตามด้วยนะครับกลุ่มสายตลอดไบเกอร์นะครับผม มีทั้งเพจและ YouTube ของเรากำลังทำนะครับแต่เพจของเราทำมาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ขอเข้าไปติดตามทางเพจได้นะครับผม ก็ เลยเป็นสายตลอดของเรา นะครับผมก็ฝากติดตามฝาก ท่านผู้ชมช่วยดันนะครับอันนี้ของพี่ไข่นะครับผมฝากติดตามของแกด้วยนะครับสายทอกนะครับผม สายชิวครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ